แล้วก็มีกุ้งประมาณนี้ค่ะ มันก็มีพริกด้วยนะ แล้วเครื่องแกงตามสุดท้ายโอเคถ้าเราจะต้มแค่ปลาสองชิ้นเท่านี้แหละค่ะ ปลาเนี่ย อยากทำหม้อกระเจาะเนี่ยค่ะ โอเค ประมาณนั้น โอเค ทำหม้อเลยปี <laughs> ซื้อจากร้านน้องอ้อนนะคะ ซื้อมาเยอะเรามาใส่นี่ค่ะ ใส่กระปุกพิเศษของเรา ของไทยรัฐนี่แหละค่ะ มันก็จะมีหนอนเยอะแยะนิดนึง ไว้ก่อนเพราะกลัวก้างมาติดคอนะคะ ทำนี้เลยค่ะ ไม่ต้มนาน แต่อย่างอื่นต้มนานอยู่ปลาจะเอาจับขึ้นมาก่อน จับขึ้นมาก่อนเพราะนะ เอาอย่างอื่นก็ปล่อยมันต้มไปก่อนเดี๋ยวไปหาขาไก่ก่อนค่ะ เดี๋ยวไว้ตำแค่นี้แหละค่ะหม้อน้อย โอเค ก็ใส่ตีนไก่ลงไป แบบนี้ต้มดุนๆก็เป็นพวกนี้ไป กับปลาเดียกที่เราใส่เมื่อกี้นี้ค่ะทำแบบรวดเร็ว หัวผักนะพุนะ ลูกพริกให้ลูกทุกน้ำพริกแก้วแกงเสร็จฟักทะลักเสร็จเรียบร้อย ใส่โรยไปนิดนึง มีน้อยก็ใส่น้อยแล้วค่ะงานนี้ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ค่ะโอเคล้นล้น จืดจริงๆง่ายค่ะ ง่ายง่าย เนี่ยเดี๋ยวมาตำให้ดูเนาะเอาออกมาก่อน โอเควางไว้นี่ครับ อย่างนี้สักนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ มันจะได้เข้มข้นแล้วก็ มีสีสันที่พริกเม็ดใหญ่ๆอะค่ะถ้าไม่มีก็ใช้เครื่องแกงนี้ บรรเทาเบาบางไปก่อนเนาะก็ตำเข้าหากันก็จะได้กินแล้วค่ะไม่แป๊บนึงลงไปค่ะ เราไม่อยากใส่หนังเราก็ลอกออก แต่ถ้าไม่ได้คั่วหนังมันดีอะค่ะ คั่วไม่ค่อยดีก็ไม่เอา คั่วเก็บไม่ค่อยดี คั่วไม่ค่อยเก่ง หากันเราก็จะได้กินแล้วแป๊บนึงตำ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 อย่างเงี้ยค่ะ รวดเร็วปลาเนาะเขาเอิ้น เนี่ยปลาค่ะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ มื้อหน้าสิเฮ็ดปนปลาว้าตำบักพริกกับบ่แหลกซ้ำมันเออโอ้ยเนาะก็เออคือให้รัดเอ่ย <laughs> โอเคโซได้คือ ทำเพาะเจาะค่ะหมอนน้อยเดียวนึงถ้าทำ ปล่อยมันเดือดค่ะเพราะมันก็เดือดอยู่แล้วเลยเดี๋ยวเขาก็ตักฟอดอันนี้ออกไง เขาเล่นฟอดเนาะค่ะเนี่ย เดี๋ยวค่อยตักออก โอเคไหม เนี่ยก็ให้ดูค่ะ เวลาถ้าเราเห็ดหมอนน้อยกินพริกให้เรากระตำบนแหลกด้วยค่ะเก่งบ่ <laughs> ผ่านนั้นโซเสยโอเค <laughs> ได้สวยแล้วเออเนี่ยกำลังจะเริ่มเป็นแล้วน้ำน้ำยาป่านะ ก็ปลาสองสองชิ้นที่เห็นแล้วค่ะหม้อน้อยๆนะเป็นปลานอร์เวย์นี่แหละค่ะ ก็ใส่แป้งนัวลงไปสักหน่อยนึงผงชูรส ก็ได้แล้วแต่แล้วก็มาชิมเอาตอนท้ายมันไม่ค่อยนัวกันเลย ใช่ค่ะอยากใส่ลูกชิ้นก็ใส่ลูกชิ้นอย่างเงี้ยค่ะไม่อยากใส่ก็แต่จะใส่อยู่มีลูกชิ้นอยู่ค่ะลูกชอบกินลูกชิ้นต้นหอมลงไปก็จบแล้วค่ะ ลูกชิ้นกับต้นหอมเข้าไปก็จบละ ไม่ได้อยากค่ะ ไว้ตรงนี้ก่อน มีน้อยนิดไว้ก่อน นะ นี่ค่ะ โอเค มี เราก็พร้อมที่จะใส่ เดี๋ยวอย่างเงี้ยค่ะเพราะลูกไทยเราชอบนะ ใส่แล้วก็ปิดไฟได้ลูกชิ้นมันสุกเร็วนะ แล้วก็มาเรียบร้อยแล้ว โรยหอมลงไปสุดท้าย มันก็จบแล้วค่ะเนี่ยเสร็จแล้ว พร้อมกินได้เลยได้แล้วโอเค นี่ค่ะได้ละ แล้วก็อร่อยเข้มข้นหม้อเล็กๆอะค่ะ หนึ่งหม้อเล็กๆกิน ลูกกินตื่นมาลูกได้กินเลยนะเนี่ยป๊าดคุณแม่มาเก่งเนี่ยตื่นมาแต่เช้าเห็ดเสร็จประมาณเที่ยงแล้วกับข้าวหลายอย่างเหมือนกันนะถ้าจะลวกกุ้งด้วยลวกกุ้งยังไม่เสร็จอย่างเงี้ยค่ะ ก็เที่ยงพอดีลูกก็ใกล้ๆจะตื่นละ น้ำขนมจีนเสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะแล้วก็เทน้ำข้าวปุ้นแมันบ่ค่ะแล้วก็ นี่ค่ะตักมาแบบนี้แล้วก็เอามาวางแบบว่าถ้าแขกมาบ้านเห็นลาบเห็นอย่างใช่ไหม ถ้าจำได้อยู่เด้บ้านที่เราก็เคยเห็นแบบนั้นเวลาบุญแข่งไอ้ ลาบเนื้อใช่ไหมแล้วก็เห็นน้ำข้าวปุ้นใช่ไหมคะ ตามตามงบประมาณอะไรประมาณนั้นนะคะแต่ก็เลี้ยงอะไรเนี้ยพอพี่น้องมาเล่นน้ำอะไรประมาณเนี้ยเราก็มี เนี่ยก็ประมาณนั้นแหละค่ะ เขาตักออกมาอย่างนี้นะคะตักออกมาวางเวลามากินน้ำกันนะใช่ไหม เอาใส่พามาใช่ไหมคะ ฮ้อนๆค่ะฟังก่อน <laughs> สวัสดีค่ะพบกับไทรัฐอีกแล้วนะคะไทรัฐมาทำขนมจีนน้ำยาป่าค่ะซึ่งทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ไทรัฐก็จะมาตักโชว์นะคะซึ่ง <laughs> เนาะ เห็นปะคะ เดี๋ยวมาดูใกล้เพราะว่าไทรัฐทำทุกขั้นตอนให้ดูแล้วเนาะ ว่าเสร็จแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ให้มาดูใกล้ๆพร้อมกับลวกกุ้งด้วยลวกกุ้งเมื่อกี้ค่ะไลฟ์สดไปเรียบร้อยแล้ว ก็มีแกงจืดลูกมีครบเซตค่ะมีเผ็ดแล้วก็มีจืดเนาะ โอเคแล้วค่อยพบกับไทยรัฐใหม่นะคะช่วยกดติดตามไทยรัฐด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย ถ้าชอบทำกับข้าวที่แบบว่ามีจืดมีเผ็ดแล้วก็อะไรแบบเนี้ยต้องอย่างน้อยก็ต้องมีเผ็ดแล้วก็จืดจะไม่เผ็ดอย่างเดียวเป็นคนกินเผ็ดอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้กินแบบว่า เผ็ดไปทุกอย่างในเวลาเดียวกันเพราะว่าท้องเราค่ะ เราจะเป็นโรคกระเพาะได้ถ้าเรากินแบบนั้นนะ